โอ้โหนี่คือบะจางไส้เค็ม
ใช่ครับสูตรโบราณเลย
นะสูตรโบราณครับร้านกุยช่ายมหานครนะครับ ใครผ่านมาทางนี้แวะมาดูครับโหดูลูกค้ากันเลยเพียบเลย นะฮะไปที่ไหนคนตึมที่นั่นนะร้านนี้ของเขาดีจริง ใครแวะมาดูนะครับ
สวัสดีครับ กุยช่ายไร่หวาน ตอนกินอย่าลืมเต้นด้วยนะ
ร้านกุยช่ายเอวหวานเอ้ยไม่ใช่นี่กุยช่ายมหานคร แหมหยอกหยอกหยอกขายดีจัดนะ แล้วลูกค้าเก็บเพียบจริงนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายจากมุมข้างหลังมานะ เยอะจริงมีทั้งกุ้ยช่ายมีทั้งบะจ่างนะครับ หลากหลายเมนูเลยนะครับ เปิดบูธที่ไหนขายดีที่นั่น นะ นี่ร้านกุ้ยช่ายคนลุมนะ ไม่ใช่ร้านกุ้ยช่ายมหานครนะ ไม่ใช่กุ้ยช่ายคนลุมนะฮะ เดี๋ยวจะไปซ้ำกับพี่ยาเขาไม่ใช่อันนี้ร้านกุ้ยช่ายมหานครนะ ไม่ใช่กุ้ยช่ายคนลุมนะแต่คนลุมจริงๆต่อคิวกันเพียบเลย นะเปิดบูธที่ไหนคนตรึมที่นั่นนะฮะ มีทั้งกุ้ยช่ายมีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดนะฮะ หลากหลายเมนูแล้วก็อีกเมนูเด็ดเนี่ยที่พลาดไม่ได้นะก็จะเป็นเมนู บ๊ะจ่างนะฮะ ไส้แบบแน่นๆเลยนะแน่นๆเลย นะครับลูกค้ามาตลอดจริงยอมเลย ไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับรับประทานอีกนะครับเพิ่มอะไรดีครับ ได้ครับผมอย่างเดียวนะครับได้ครับ